สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับเกม Minecraft นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่น Minecraft แบบธรรมดานะเว้ย เราจะเล่นแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะนี่ hardcore ไปเลย อ่าชื่อ World งั้นเหรอ World ไม่ต้องตั้งหรอก อันนี้มอ World ใส่ seed งั้นเหรอ seed นี่เอาเป็นอะไรดีวะเก้าสามตัวแล้วกันนะ โอเค Create เลย อื้อหืออื้อหืออื้อหือโอ้ มันเปลี่ยนหน้าโหลดใหม่ ไม่ได้เล่น Minecraft มาประมาณ สอง ปีแล้ว สอง ปีเลยนะที่ไม่ได้เล่น Minecraft เนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรมันอัปเดตมาใหม่บ้าง โอ้เกิดมาตอนนี้เราอยู่ที่เกาะร้าง โอ้โหกระตุกนิดนึง อ่ะโอเค ลื่นละ <laughs> โอ้ นี่เราได้มันมาแล้วนะนะ โอ้ตรงนี้มีเกาะ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย โอ้ต้องรอมัน generate แป๊บหนึ่ง แม่ดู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  อ่ะไม่มีอะไรมาก ตื่นมาก็นะไม่ต้องทำอะไรมากมาย ตัดต้นไม้อย่างเดียว เฮ้ยแต่ว่าก่อนที่เราจะไป ตัดต้นไม้เนี่ย เราต้องมาหาพื้นที่กันก่อนนะอ่าพื้นที่เฮ้ยใกล้แหล่งน้ำก็น่าจะดีนะนะ น่าจะใกล้แหล่งน้ำก็โอเค แล้วก่อนเราขอไปสำรวจ เฮ้ย เฮ้ยกูเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ ซอมบี้อยู่ใต้นี่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลองขุดเข้าไปดิ เฮ้ยเนี่ยได้ยินเสียงซอมบี้ อยู่ข้างใต้นี่ชัวร์แต่ว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับมันหรอกนะ ตอนนี้ปลดล็อก achievement รัวๆ โอ้ มันอัปเดตเสียงว่ายน้ำ โอเค ไม่มีอะไรมาก โอ้เอ้ย มีหมู เฮ้ย หมูเราเก็บไว้ก่อน คือถ้าหากว่าไอซีรีส์เนี้ย โอเค ผมจะตั้งชื่อซีรีส์อันนี้ว่า One Man One Life ละกัน ฮ่าเฮ้ย ตัวนั้นมีถ้ำด้วย One Man One Life นี่ก็ ถ้าหากว่าตายก็คือจบซีรีส์เลยนะ แค่นั้นไม่มีอะไรมาก ตรงนี้มีถ้ำอ๋อโอ้โห ไง มีแค่เนี้ย โอ้หลอกดาว คุณหลอกดาว เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงไก่ เฮ้ย มีเสียงไก่ ปัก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 เฮ้ย นี่ไงเสียงไก่ นี่มัน อุ้ย โอ้ ไก่ ไก่หลายตัวเลย เฮ้ย ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างอู้ โอ้โห ทุ่งดอกไม้ เฮ้ย เรา ตามฟิสิกส์มันจะต้องร่วงไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเกม <laughs> เกมนะเกม เฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าอาหารเราจะลดอย่างมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นเราจะตัดต้นไม้ตรงนี้ดีกว่าเพื่ออ่าเอามาทำเป็นบ้าน เฮ้ยไม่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 เรายังสร้างบ้านคืนแรกไม่ได้เว้ย คืนแรกมันจะต้องไอ้นี่เป็นมนุษย์ถ้ำก่อน <laughs> อ่าใช่เลย มนุษย์ถ้ำนะนะ เอาว่าไงไก่ ว่าไงไก่ ปักปักปักเอาโอ้ขนาดไก่ยังวิ่งหนีเรา โถเอ้ยอะไรกันนี่ โอเค ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ ไม่มีอะไรมาก วันๆก็ตัดแต่ต้นไม้ โอเค เราได้ไม้มาทั้งหมด สิบเอ็ด อัน เราก็ทำการเปิด แล้วก็เอามา craft ก่อน นี่ craft เป็น นี่ crafting table craft ไม้ด้วยดีกว่า โอ้ achievement unlock รัวๆเลย นี่เราจะสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า เอ้ย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ dungeon เราหายไปไหนละ เนี่ย อย่าเรียกว่า dungeon เลย เรียกว่า เรียกว่าอุโมงค์ อุโมงค์ดีกว่า เออ เราเอาตรงนี้เป็นบ้านดีกว่า เอ้ย ฮะ เฮ้ย ตรงนี้มันมีไม้ drop ด้วยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ ได้มาทั้งสองอัน ขอบคุณครับ โอเค เราก็นี่วาง แล้วก็ทำในส่วนของ pickaxe กันก่อนดีกว่า มันไม่มีอะไรยากเลยเกมนี้นะ ง่ายๆ เกมง่ายๆ นี่ เราขุดไอ้นี่ไปก่อนดีกว่า นี่ขุด charcoal นี่เราได้มาแล้ว เฮ้ยมัน อ๋อ โคเฉยๆ โคเฉยๆ โอเค โอ้ เข้าสู่ยุคหินแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เราเข้าสู่ยุคหิน โอเค โอเค ก็นะ เรียบร้อย เราได้มาแล้ว นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห แหม นี่เรามีละ นี่ มีบ้าน นี่ โอ้โห เฮ้ย มัน โอ้ อะไรมันจะง่ายดายขนาดนี้วะ โอเค ต่อไปเราก็ต้องทำไอ้นี่ อ่า ประตู เออ ประตู ประตู อ่า เราจะมีประตูหน้าประตูหลังเลยนะ ให้เดี๋ยวรู้สึกว่า อ่ะ โอเค ปุ๊บ นี่เราได้มาละ ประตูของเราก็จะเปิดปิดด้านไหนดี แล้วก่อนกูจะไว้ยังไงดีวะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันคือมันเป็นทางเฉียงอ่ะ แล้วกูจะไว้ยังไงวะ เอ่อ เอ่อ เอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะ ขุดอันนี้นิดนึงอ่ะ อ่ะ โอเค เฮ้ย เราเอาไว้นี่ดีกว่าเว้ย เราขุดดินไปเยอะๆเลยดีกว่า ขุดดินไปเยอะๆเฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ย สะดุ้งหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย กูได้สะดุ้งไอเสียงนี้มากกว่าเว้ย นี่ โอ้โห ประตู นี่ นี่ โอ้โห นี่ อ้าว น่ะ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 โห ทีนี้ซอมบี้มันก็ไม่กล้าเข้าบ้านเราแล้ว นี่เรามีไอ้นี่ไว้ นี่เรามี เรามีทอช นี่ปักไว้ โอเค เฮ้ย นี่ก็เป็นบ้านของเราได้แล้วนะนะ เราไม่จำเป็นต้องนะ เอาไม้มาทำบ้านนะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นแล้ว เราเอาแค่นี้ก็พอ มันไม่ยากเลยนะนะ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้นี่มันจะมีทุกที่เลยหรือไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ซอมบี้ เฮ้ย ไอ้ซอมบี้ ออกมา เออ เออ โอ้โห ซอมบี้นี่โง่มากเลยนะ เฮ้ย ซอมบี้โง่ๆอ่ะ นี่เราเอา เฮ้ย กูเอา กูเอาแค่กิ่งไม้ตีมันก็ตายแล้วเว้ย ตาย อุ้ย อุ้ย เจ็บ เจ็บมาก เจ็บมาก อุ้ย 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 เฮ้ย โอ้โห ไม่นะ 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 โอ้โห โอ้ย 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 โอ้โห จะตาย โอ้โห เปิดมานี่ก็จะตายเลย โอ้โห เฮ้ย เรากูจะกินอะไรอะกินไอ้นี่ก่อนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เรา เราไปกินไก่ด้านบนดีกว่า แป๊บนึง อันนี้เราก็ต้อง เฮ้ย ซอมบี้อยู่ตรงนี้อีกเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้เด็กด้วย โอ้ย เด็กผี ไก่จ๋าอยู่ไหนเอ่ย ไก่จ๋า เฮ้ย นั่นไงไก่อยู่ตรงนั้นเพียบเลย แน่วันนี้จะไก่น้อย แกต้องมาเป็นอาหารให้ฉัน มึงต้องมาเป็นอาหารให้กูซะ หนีไปไหนหนีไปไหนอะปัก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 โอเค เรายังจะกินตอนนี้ไม่ได้นะ เราต้องเอาไปเข้า เข้าพิธีอบก่อน อ่า เราได้ไก่มาเป็นจำนวน สามชิ้นแล้วนะ โอเค น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะ แหม โอเค เรากลับบ้านกันเถอะ บ้านจ๋า อุ้ย โอ้โห โอ้โห กูจะตายอยู่แล้ว ขอเถอะได้โปรด แล้วก็เราทำเตากันดีกว่า เอาขุดหิน ขุดหิน โอเค แปดบล็อก เฮ้ย มีเสียง มีเสียง spider spider เลยนะนะ นี่เราได้มาแล้ว อ๋อ โอเค นี่ไง ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากเลยนะนะ เราต้องขุด เดี๋ยวนะ เราต้องขุดไอ้นี่ก่อน ขุดดิน ขุดดินเพื่อทำประตูก่อน เฮ้ย ประตูก็ นี่ไง น่าจะได้แล้วมั้ง โอเค ประมาณนี้นี่แหละ แต่ว่าเราต้องทำเป็นกำแพงก่อน กำแพง อือ อือ ไหนกำแพง เออ อันนี้อีกชั้นหนึ่ง โอเค แม่ บ้านไม่จำเป็นต้องหรูหราอะไรมากมาย นี่ เห็นไหม อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ก็เวลาพอซอมบี้มันมาใช่ไหม นี่เราก็จะเอาทางไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย เอาไว้ เอา เนี่ยไง เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ไง เนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย เอาไว้ตีได้ เออ เนี่ย genius นะ โอ้ นี่เขาเรียกว่าการ genius นี่เราขุด ขุดแถวๆนี้นะ คือแรกๆเราไม่อยากจะไปไฟกับพวก monster มากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันตีทีนี่ก็นะ เมื่อกี้ก็เห็นนะ มันเกือบตายเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ผิดอีกแล้ว เออ ต้องใส่ด้านนี้ เออ แน่ นี่แหละ สุดยอดไปเลย เฮ้ย จะเริ่มมืดแล้ว เฮ้ย จะเริ่มมืดแล้ว โอ้โห เวลาแห่งการผจญภัยมัน มันเริ่มเข้ามาแล้วนะนะ เฮ้ย เอาอันนี้หมดแล้วเหรอ อ๋อ โอเค โอเค แล้วก็กินนะ อ่าโอเค รอให้เลือดมันรีก่อน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเราเอาไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง นี่เราขุด อ่า แล้วเราก็กดตรงนี้ นี่ไง โอ้โห นี่เป็นที่ตีมอนได้เลย เฮ้ย แต่ว่ากลัว skeleton ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรา เรา เราปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่า เรากลัว เรากลัว ปิดไว้เหมือนเดิม โอเค ไม่ใช่ว่าอยู่ๆขุดไปขุดมา แม่งเจอดันเลยนะ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยมัน เฮ้ย มัน มันมีเสียง ฮะ มันเป็นยังไง ไหนบอกสิ ฮะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง แล้วด้านนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย ด้านนี้เหมือนจะไม่มีอะไร เรา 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 เรากินไก่ก่อน อ่า เฮ้ย เราทำดาบกันดีกว่า เออ ทำดาบ ทำดาบสิวะ เฮ้ย ดาบหินเลยดีกว่า โอเค ปุ๊บ นี่เราได้มันมาแล้วนะนะ เฮ้ย เดี๋ยวเขาว่า ไอ้อะไรนะ ขวานนี่มันสามารถ เขาบอกว่าขวานนี่มันจะตีแรงกว่าดาบใช่ไหม ไหนขอพิสูจน์หน่อยสิ สร้างขวานไว้กัน อันนี้ attack เก้า damage อันนี้เท่าไหร่ ห้า damage อ๋อ แต่ว่า speed attack ไง อ๋อ speed attack มัน อ๋อ มัน อ๋อ คือมัน คือมันดีอย่างเสียอย่าง อ่า เข้าใจละ โอ้ ตอนนั้นกูเห็น skeleton ตรงนู้นไกลๆเลย เอ้ย ซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ มาสิจ้าซอมบี้จ๋า อ่า นี่ไง กูได้ใช้ละ ประโยชน์ตรงนี้ เราขอพูดตรงนี้ก่อน อ่า เฮ้ย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ฮัลโหล ฮัลโหล มันเป็นยังไง ฮัลโหล มันนี่อะไรมา เฮ้ย ปิดนะกูหลอกดาว เฮ้ย ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง ซอมบี้ไงล่ะ ซอมบี้ไงล่ะ เฮ้ย รู้สึกว่าจะมีการชาร์จด้วยหรือเปล่า เฮ้ย มัน เฮ้ย โอ้โห แล้วกูไปตีท็อตทำไม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห นี่มันระบบอะไรกันนี่ เออ โอ้โห สุดยอด เราสามารถฆ่าซอมบี้ได้โดยไม่เจ็บตัว เฮ้ย แต่ว่า แต่ว่ากูอาจจะมีประเด็นกับไอ้ตัวข้างบนเนี่ย ไอ้ตัวสีตาด้านบนเนี่ย มึงมาลงมาเด้ มึงลงมาเด้ฮะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นยังไง ลงมาเดี๋ยวได้มาเคลียร์กันหน่อยสิ โอ้ไม่ใจเลย ไม่ใจเลย ไอ้คนพวกนี้นี่มันไม่ใจเอาซะเลย เฮ้ย สเกล ชิบหายละ ชิบหายละ ฮัลโหล เออ ฮัลโหล เออ เฮ้ย อ่า กูจุก กูจุก นี่ เห็นไหมนี่ ดูดูดูไว้ ดูไว้ ดูไว้ เขาเรียกว่า genius เนี่ย genius แล้วมีการจุก อ่ะ เห็นไหม ง่ายๆ โอ้โห อ่ะ ง่าย ง่ายดายเลยนะนะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด เฮ้ย ไอ้ข้างบนนี่มึงต้องมีประเด็นกับกูแล้วแหละ ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงสิกูขอไปเคลียร์หน่อยสิ เฮ้ย <laughs> มีสเกล มี skeleton มีพี่โครงกระดูก เราไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่า เฮ้ย ข้าง ข้างบนมันมีอะไรกันเนี่ย ทีม ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โอ้โอ้ตกใจหมดเลย อ้าว สเกลจ๋ามึงมาเลย ฮัลโหล ฮัลโหล เออเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็น เอ้ย เราเอาขวาน เราขวานตีสิ อุ้ย อุ้ย ทำกูเจ็บอะมึงทำกูเจ็บ จ่ายมาเลยยี่สิบบาท จุกจุก จุกจุกจุกกูจุกกูจุกกู เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมา มึงมา อืม อีกทีนึง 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 ขอเน้นเน้นขอเน้นเน้นเรียบร้อย เออ แม่ง่ายนะง่าย แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีอาหารแล้วว่ะ เรามีแต่เนื้อซอมบี้ ถ้าเรากินไปอาจจะประทังชีวิตได้อยู่ โอเค กินไปก่อน ถึงมันอาจจะติดพิษก็เถอะ โอเค เราทำการบวกเลือดแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่า skeleton ไอตัวที่เราฆ่าไปเมื่อกี้ น่าจะเป็นไอตัวด้านบน เพราะฉะนั้น ไอที่เหลือก็น่าจะมีแต่ ไอสไปเดอร์แมน ไอสไปเดอร์แมนตัวสีดำ หืม เสียงอะไรวะ แม่มดเหรอ แม่มดเหรอ เฮ้ยมันหออ่ะ เฮ้ยพี่จะเอาอ่ะ เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแม่มดมึงมานี่ อุ้ย เฮ้ย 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 เชีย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  ตกใจหมดเลย มึงออกมา ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย สเกล สเกล สเกลนายไม่ใจเลยอะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เชีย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  อุ้ย เฮ้ย กลายเป็นประตูได้อีกเลย เฮ้ย โอ้โห มิติใหม่ ไอ้มิติใหม่บอกมา ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้สเกล ไอ้โง่ เฮ้ย มัน เฮ้ย มัน มันจะโหดมากไปแล้ว มันจะโหดมากไปแล้ว โอ้โห รอบบ้านก็มีแต่อะไรเดี๋ยวเราไม่สามารถรู้ได้เลย เฮ้ย มันจะสว่างแล้ว จะสว่างแล้ว โอ้ ด้านในเป็น ด้านในเป็นทิศตะวันตกสินะ อ่า เข้าใจละ โอเค แผนเราคืออย่างนี้ เราจะรอให้พระอาทิตย์ขึ้น เพื่อที่ให้พระอาทิตย์มันเผาไอ้สเกล จากนั้นเราก็จะไปฆ่าไอ้แม่มดนะโอเค นี่คือแผนอันชาญฉลาดของเรา เฮ้ย รู้สึกว่า เออเลือดแม่งไม่เต็มสักทีนึงเลย ฮัลโหล เฮ้ย มีใครมา เฮ้ย โอ้โห ไอ เฮ้ย อย่ามาด้วย โอ้โห เฮ้ย คืนแรกเนี่ยมึงก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย จริงอ่ะ คืนแรกนี่ โอ้โห เฮ้ย อาหารเราหมดละ เฮ้ย แย่ละ เฮ้ย แย่ละ เฮ้ย เชียแล้วไง ชิบหายละ โอ้มีโจทย์ใหม่มาเพิ่ม แล้วไงล่ะ แล้ว เฮ้ย มัน มันเดินซอกแซกซอกแซกอยู่ด้านหน้าบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ย ได้ไงได้ไง มันได้ไงได้ไง อยู่ตรงนู้นแหละไกลๆเลย ให้มันเจอ โอ้โห เฮ้ย เซนซิทีฟมันดีมากเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง เขาเรียกว่าการจุก ลงมา ลงมา ลงมาไอ้หนู ลงมาสิไอ้หนู เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอ้ย เราขวานดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ยาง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  ลงมาอีกที อีกที ให้มันห่ออ่ะ เฮ้ย โอ้โห อยู่ตรงหน้าเราเลย อือ โอ้โห สว่าง สว่างแล้ว เฮ้ย เวละ แล้วกูจะออกไปยังไงวะ เฮ้ย อย่าพังบ้านกู อืม ชนวนมึงไม่จบไม่สิ้นสักทีนึงเลยนะมึงจุดเอาจุดเอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ ไอ creeper ออแมน ออแมน มึงมาออแมนใหม่ดิ เฮ้ย รู้ละ เรา เราออกทางด้านนี้ดีกว่า นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยจ้า โอ้โห โอ้โห creeper สองตัว โอ้ my gosh โอเค เราจะเอาให้มันระเบิดตรงแถวๆนี้ดีกว่า มา มา come on man เฮ้ย ปุ้ม โอเค เรียบร้อย ฮ่า โอ้โห นี่ไง แล้วไม่จำเป็นต้องเสียแรงสักนิดเดียวเลยนะนะ เฮ้ย ตรงนั้นมีหมู่บ้าน เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อ ตรงนั้นมีหมู่บ้าน โอ้โห ตรงนั้นน่าจะมีของให้ เฮ้ย ตรงนั้นน่าจะมีของ โอ้ ปราสาท โอ้ ปราสาท โอ้โห ตอนนี้กูปราสาทแดกแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ย อยู่ๆ โผล่มานี่ก็เจอเลย เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เพียบไปหมดเลย เฮ้ย โคตรเจ๋ง อ่า เฮ้ยไอ้หรือว่ามันเป็นไอ้อันนี้วะหมู่บ้านของไอ้แม่มดนั่นวะ เฮ้ยเนี่ยมันมีที่ปรุงยาโอ้ โอ้ เฮ้ยโกเลม โอ้โอ้โหเราไม่อดตายแล้วเว้ย <laughs> โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ โอเคเราน่าจะหาบ้าน สักสักหลัง ให้อยู่โอ้เอาบ้านอูเอาบ้านนี่แหละเอ้ยตัวนี้มีอะไรเดี๋ยวโอ้เพียบเลย <laughs> อ่ากู นี่แหละกูจะเอาเตียงนี้แหละกูจะเอาเตียงนี้กูจองเตียงนี้อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันก่อนนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม yeah.